Challenge คีบตุ๊กตาด้วยหนึ่งใบเทา จะเอามาเป็นของขวัญให้ทุกคน แลกมาเท่านี้ jamsai จะคีบได้กี่ตัว
มาลุ้นกัน
ตู้แรกเอาเป็น
ตู้คีบชินจัง
แหม่ยังไงตู้นี้ก็ต้องคีบให้ได้
แหม่
โถเอ้ยอีกนิดเดียว ขอลองอีกเหรียญละกัน
เฮ้ยเฮ้ย
ได้มาแล้ว ใครจะเอาคอมเมนต์ว่าชินจังไว้นะ ต่อไปจะเอาหมีแพนด้า ยอมมาแบบไม่ดื้อไม่ซนเลย
ซะที่ไหนเล่า
ลุ้นเหนื่อยเลยเนี่ยกว่าจะจับได้ แต่น้องไม่ใช่แพนด้า
จริงๆแล้วคือตัวโพชาโค
ถ้าอยากได้เมนว่าแพนด้าไว้เลย ต่อไปจะคีบคุณหมู ตัวนี้แหละไม่ดื้อไม่ซนของจริง
1 เหรียญ
ตู้นี้มันคีบง่ายหรือว่าดวงเราดีเนี่ย เป็นลูกหมู3ตัวเลย
ใครอยาก
ได้เมนว่าหมู1หมู2หมู3ไว้ได้เลยนะ ตู้ต่อไปเป็นเจ้าหมูอ้วน เอ้าแล้วทำไมไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ตั้งใจดูช็อตนี้กันนะ เราเล็งตัวนี้ แต่มันดันไปคีบตัวข้างล่าง แล้วก็ได้เฉยเลย
ใช่เหรอวะใช่เหรอวะ
ใครอยากได้เมนว่าหมูอ้วนไว้นะ ต่อไปคีบกล่องจุ่ม เอาได้เลย ใครจะเอาเมนว่ากล่องจุ่มนะ ตู้นี้พวงกุญแจรูบิก สงสัยวันนี้จะมากับดวง ถ้าอยากได้เมนว่ารูบิกเลยหนึ่งใบเทาได้มาทั้งหมดเท่านี้ ทุกคนว่าคุ้มไหมนะ